สวัสดีครับ ผมคือTORGAMER และนี่คือเกม Cat Fantasy วันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชาน้องคาเฟีย ก็เป็นตัวละครตัวสุดท้ายใน patch หนึ่งจุดหก
お、いいやつそうだな。
นะครับผม
会えて嬉しいぞ。
ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่สองวันสุดท้ายเท่านั้นก่อนที่น้องจะออกตู้ไปนะครับ
うちのことはガーフィールって呼んでくれ。
มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปิดน้องนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมมีตัวนี้นะครับ เหรียญศิลปะกัปปนาต
お、いいやつそうだな。
เป็นไอเทมที่ได้จากการเล่นอีเวนต์บุปผา
会えて嬉しいぞ。うちのことはガーフィールって呼んでくれ。
ลิเลนามนะครับ ก็เก็บรวบรวมไว้มีประมาณ ห้าพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ ก็เอามาเปิดน้องได้นะทุกคน โอเคส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจนะครับเราสามารถมาที่โหมดฝึกได้
お、いいやつそうだな。会え
สามารถเอ่อเข้าไปเล่นน้องได้นะครับ ดูว่าเราชอบไหม ถ้าชอบก็เปิดได้เลยนะครับ
大暴れするぞ。
คือน้องคาเฟียเนี่ยเป็นตัวละครพาโทสายสีเขียวนะครับ แล้วก็เป็นสายโจมตีหมู่ด้วย เขาจะมี skill โจมตีเดี่ยวหนึ่ง skill นะครับ แล้วก็มี skill โจมตีหมู่อีกหนึ่ง skill เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราใช้ skill โจมตีหมู่ก่อนนะครับ
心配すんな。誰一人逃さない。
นี่วางระเบิดแบบนี้เลยนะครับ monster ที่โดนน้องวางระเบิดจะติดสถานะตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปเป็น skill โจมตีเดี่ยวครับ อ๋อ แบบนี้นี่เอง โอ้โห ศัตรูนี่เยอะจังเลยเว้ย โจมตีหมู่ไปอีกทีหนึ่ง
心配すんな。誰一人逃さない。
โอ้โห แรงอยู่นะ แรงนะครับ เอาไว้เคลียร์พวกลูกกระจอกได้ดีมากนะครับ เรียบร้อย ตายหมดนะครับ นี่ยังไม่ได้ใช้ skill ulti ให้ดูนะ
楽勝楽勝。
<laughs> เออ ก็ถือว่าเอาไว้ดูนะครับว่าเราชอบไม่ชอบผู้ประกอบการตัดสินใจนะครับ
お、
อ่ะ ในเมื่อเรามั่นใจแล้วนะครับ
いいやつそうだな。
เราก็มาเปิดน้องคาเฟ่ได้เลยนะครับ
会えて嬉しいぞ。うちのことはガーフィールって呼んでくれ。
เราจะเริ่มต้นด้วย สิบโลแรกครับผม สิบโลแรกนะ เฮ้ย เครื่องค้างปะเนี่ย ทำไมอะเวลาเปิดกาชาแล้วเครื่องชอบค้างแป๊บนึงนะ คอมผมไม่ค่อยดีนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะ ก็หวังว่าจะออกเลยนะ อีหนูลูก มาไหม สิบโล สิบโล โอ้โห ยังไม่มา ยังไม่มา ยังไม่มาครับผม มาอีกสิบโลไปอีกสิบโลอีกสิบโล มาไหมลูก เออหือ อ้ายยังไม่มา โดนไปยี่สิบโลแล้ว เยี่ยมเลย สามสิบโล มาไหม โอ้ยังไม่มาสามสิบโลผ่านไปไวเหมือนโกหก <laughs> โอ้ย สี่สิบโล มาเถอะน้องคาเฟีย โอ้ยยังไม่มา โทษนะครับสี่สิบโลผ่านไป ไวเหมือนโกหก ห้าสิบโล เยี่ยมเลย โอ้ยไม่มาเลยห้าสิบโลผ่านไปนะครับ ตอนนี้งานเริ่มเข้าแล้ว <laughs> งานเริ่มเข้า
わ、いいやつそうだな。
โอ้โหห้าสิบโลผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ
会えて嬉しいぞ。うちのことはガーフィールって。
และนี่คือสิบโลสุดท้ายครับ มาไหม มาปะ มาไหม มาเถอะ เยี่ยมเลย ไม่มา โดนไปหกสิบโลน้ำตาจะไหล โอ้โหเราใช้เหรียญไปหมดตัวเลยอ่ะไม่ออกนะครับ แต่ว่าเราจะเปิดทีละโลแล้ว
わ、いいやつそうだな。
น้ำตาจะไหลเปิดไปหกสิบโล
会えて嬉しいぞ。うちのこと。
ทีละโลมาเลย ทีละโลมาเลย ไอ้หยา ออกไปลูก มันต้องออกแล้วนะ โอ้โห ผาไทยเราก็มีน้อยซะด้วย ออกเถอะ ออกไหม เฮ้ย เฮ้ย เย้ยูฮู
わ、いいやつそうだな。
และนี่คือน้องคาเฟี
会えて嬉しいぞ。
ย
うちのことはガーフィールって呼んでくれ。
โอ้โหสวยงาม โอ้ยนึกว่าจะหลุดเลทน้ำตาจะไหล โดนไปกี่โลเนี่ย โดนไปทั้งหมดหกสิบสามโลนะครับ
わ、いいやつそうだな。会えて嬉しいぞ。
ก็สมหวังดันไม้นะครับ
うちのことはガーフィ
เราได้น้องคาเฟียมาแล้วนะ เป็นตัวละครตัวสุดท้ายใน patch หนึ่งจุดหก นี้นะครับ ไหนดูซิ น้องอยู่ไหนเนี่ย สามารถเอามาปั้นเล่นได้ไหมในช่วงแรกนะครับ ได้นะครับ ผมบอกเลย เพราะว่าด้วยตัวที่ว่าน้องเป็นสายโจมตีหมู่นะครับ น้องมี skill โจมตีหมู่นะครับ Electro Burst อันนี้ดีมากนะครับ แต่ว่าต้องเรียนให้ทราบเนาะว่า skill ulti เนี่ยน้องเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ อันนี้ผมติติงนิดนึงนะ ถ้าว่า ตัว skill น้องเป็นเป้าหมู่ปุ๊บเนี่ย มันจะ perfect มากนะครับ แต่เสียดายที่ skill ulti เป็นเป้าเดี่ยวนะครับ เอามาเล่นได้นะครับผม สามารถเอามาเล่นร่วมกับน้องลิลลี่นะครับ อ่ะ ลิลลี่ผมทำไปแล้ว เดี๋ยวรอคลิปรีวิวนะครับ นี่ลิลลี่ครับ ลิลลี่เป็นสาย support ที่ดีมากนะ ผมบอกเลย ตัวนี้เป็นตัวตัวดีนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เล่นร่วมกันได้ก็คือน้องเอ่อไดเลล่าใช่ไหมลิลลี่นะครับ แล้วก็มีไดเลล่านะครับ ก็คือ สาม ตัวละครใน patch อีเวนต์บุปผานิรนามเนี่ยสามารถเล่นร่วมกันได้หมดเลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมฝากอีเวนต์บุปผานิรนามเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย เหลือเวลาอีกแค่ สอง วันนะครับ ใครที่ยังเก็บของรางวัลไม่ครบแบบผมเนี่ย เห็นปะเก็บเหรียญดอกไอริสไม่ครบนะครับ เราสามารถมาฟาร์มที่บันทึกภาคสนามได้นะครับ โดยการใช้ตัวค็อกเทลสายรุ้งนะฮะ ค็อกเทลสายรุ้งสามารถใช้โอปอซื้อได้นะครับ เนี่ยใช้โอปอแลกได้เลยนะ เดี๋ยวผมแลกให้ดูนะครับ เราสามารถใช้โอปอเนี่ยซื้อได้นะครับ ห้า ครั้งต่อ หนึ่ง วันนะครับ แล้วทุกครั้งที่เราซื้อเนี่ย เขาจะใช้โอปอเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองเช็คดูให้ดีเนาะ เมื่อมีค็อกเทลสายรุ้งแล้วนะครับ เราสามารถมาฟาร์มได้ กวาดล้างไปเลยครับ อ่า แบบนี้นะครับ อันนี้ผมมาทำให้ดูเฉยๆนะ ผมคิดว่าพรุ่งนี้ผมน่าจะเก็บได้ครบแล้วนะครับ สามหมื่นหกพัน เหรียญพรุ่งนี้นะ อ่ะ นะครับ ใครที่เอ่อยังฟาร์มเหรียญดอกไอริสไม่ครบนะครับ ก็สามารถมาฟาร์มได้ที่อีเวนต์บุปผานิรนามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเฉลิมฉลองนะครับครบรอบ หก เดือนของการเปิดให้บริการของเกม Cat Fantasy นะครับ มีกิจกรรมแจกของมากมายเลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy ไปกับเกม Cat Fantasy นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย